สี่ดอกอยู่เด้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว สวยงาม เอ้ยลูกหลานมันหมานเด้อ
อืม
โอ้ยคุณอ่ะ
ขาคือปิด
ส่งเขาประกวดได้ดอกเนี่ย อุ้ยอุ้ย ป้าหนึ่งตูมสองไข่ สี่ดอก
สวยๆเลยเนาะ
จ้ะงาม
วันนั้นกันนะเขาอยู่ก็มาฟังเนาะ
งามแฮะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมเมหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่ครับผม
กลับมาพบกันในวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ เข้ามาไม้ผู้บันสังหอมตำบลนาคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเนาะ
แม่ครับผม
เดินทางกับบ่าวขอนกับ พ่อบอมเตะจ้ะ ไปลุ้นน้ำกันว่าเฮาเปลี่ยนไม้มื้อนี้เฮาสิโศกสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
แหลกแหกมันของเฮาเนาะ แดงขาลายจ้ะโอ้อีกดอกหนึ่งกับผสมประกอบ มื้อนี้มาตั้งแต่เช้าเนาะ
แม่ครับผมลุกแต่ตีสอง
จ้ะมันมัน สองไข่ ขาวเนาะ
แม่ครับผม
แม่นบ่
แม่
ไม่หน่อยว่าแม่นแม่น นี่จ้ะ ลุ้นน้ำกันเด้อว่าสิมานบ่มื้อนี้ ขาลายเลือดเอ้าคือหมวกหลุด
ถึกเจาะที่
แดงขาลาย สวยงามมากอีกดอกก็ เอ้ยลูกหลานมันหมานเด้อ กำลังขึ้นน้ำเพิ่นเนาะปีนี้เนาะ
แม่ครับผม
เอ้า ดูหน่อยว่าแต่ตะกล่องบ่ทันกด
เพิ่นแล้วไปอยู่แต่
<laughs> กระจออยู่ เพิ่งดำจ้า อุ้ย เหลือเพิ่นเนาะ
แม่ครับผม
<laughs> มองละดอกเนาะ แต่ว่าเพิ่นงามจ้ะ คือมาอยู่ผู้เดียว หึ
โมไปใส่เนาะ
โอ้เอิ้นหมู่มาแหน่ นี่ก็บ่เอาหมู่เอาพวกมาหมู่พวกเพิ่นเขาเอาไปเบิดบ่จักเนาะ
แม่ครับผม
เล่มๆจ้ะ เฮ็ดงามไผก็ยังมาเก็บเนาะ
แม่ครับผม
<laughs>
เป็นแดงครับพี่น้องดอกหนึ่งครับผม
บดดินจ้า งามแท้ อู้ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ พี่ทองแดง เฮ้ย ขาจ้ะงามแฮะ บดดิน อืม หนอหนึ่งดอก
คือตายฟางอยู่
ผึ้งช็อกโกแลต อีผึ้งแดงเออ พี่พี่ แม่นมาแม่นบ่ อ้าวแม่นอ้าวดอกนึงหัวหลุด
หมวกรถเลยพี่นะ
หมวกหลุดหมวกหลุดก็เอาขาเนาะ
นี่บดดินนี่นี่ใช่ไหม
ใส่บดดิน
นี่ดิเรื่องเราใหม่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน สีแดงสวยๆเนี่ยอู้บ้านในถ่ายภาพเลย บดดินบ่นะ
แม่นครับ สองดอก อีก
แม่บ่เห็นเลยนี่
อีกหนึ่งหนึ่ง
เอาขาดอกไปใส่บัด นี่บ่
นี่
โอ้ตัวนี้ ดอกรุด ช็อกโกแลตเอ้ย พี่ ที่นี่ สองดอกเนาะ โอ้สามมีตัวนี้ แม่งมี ตอมหัวมึงมึง <laughs> เห็ดแสบเด้อนะ ยำกึดกึดเลยนี่ คือว่าเห็ดผึ่งเขากำเนาะ
ไปครับผม
คนเพิ่นเอิ้น ดอกที่จริงใจ <laughs> แต่ละดอก ดอกงามเนาะ ดอกใหญ่แท้
ตั้งแต่ตอน
หัว เอ้ามือเป็นจังไดคือหยิบบ่ถือ <laughs> เออโอ้ยไม่ บดดินผึ่งแดง ปนปนกันไปจ้ะ บุ้ย
เหงาหนึ่ง
เป็นเหงาเลยตัวนี้ อยู่ในนี่ค้อนทับเพิ่นเนาะ
แม่ผมแต่ขอนออกแต่ขอน
จ้ะ บดดินที่จริงใจ
ว่าจะไปไม้ได้ก็พอ เห็ดบดดินกับเห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ก็ใกล้ๆกันครับผม ดีครับผม
สองเนาะ เล่มๆไปจ้ะ สะสม
แม่ครับผม
งามหลายงามหลาย
ออกหน่อยนะ
จ้ะ
ออกห่างๆ
ออกห่างๆอืมแม่งตอม
อืมอืมตามหัวผม
อือ นี่ล่ะ ขาเหลืองเหลืองอวบอวบ
ออกสีแดงๆ
จ้ะ แต่ซ้ำนี่ก็สิบ่เห็นแล้วแต่ว่าขายาวอยู่เด้
แม่ครับผม
ดอก เอาหนึ่งอีกแล้วบ่ตะเกาะ
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งที่จริงใจพี่นะ
<laughs> แต่ว่าขาเพิ่นงามเนาะ
แม่ครับผม
หนึ่งดอก
เรื่องอกครับพี่น้องเรื่องหกเรื่องครับผม
สีขาวจ้า อุ้ยอุ้ย ปาด พอเทละดอกสองดอกเนาะ
แม่ครับผม
คือว่าพอเป็นหมูคือเพิ่นแหน่ หมูอยู่ทางหน้าบ่ ไปหาเอา <laughs> เอา เบิ่งแนวบนดินน้อยๆข้างๆกันนี่
ใช่ <laughs>
<laughs> บนดิน
ออกปลาปนกันไปแล้วนะ
จ้ะอู้จีหน่อยเพิ่นนี่ ชึบ สวยมาก อยู่นี่สามมินิเหลือเพิ่น ดอกหน่อยเพิ่นเลยบ่เห็น
อยู่หกเนาะ
<laughs> อยู่กับใบตองอันสีกลมกลืนแน่เด้
สีแดงๆเนาะไม่ต้องก็ได้ตั้งแต่แนวมาเนาะก็เฮ็ดได้พี่น้อง
จ้ะ แม่น
ก็ต้องงอกครับพี่น้อง ออกจุ่มเหลือหมูขึ้นไปใส่นี่ครับ
สวยมากเลยพี่ ที่มีสองจ้ะ
แดงๆบ่
จ้า นี่ หัว ผู้เก็บเล่งใส่ดอกหนึ่งผู้ตายเล่งใส่ดอกหนึ่งเลยโอ้ นี่จ้า อืม ตัวนี้ นี่ กำลังบดดิน หน่อยแห้งเนาะ
ไม่แห้งครับผม
จ้ะ
ออกไม่อีก
ออกใหม่ดีแล้วนี่ นี่ น้อยแห้งมาเอาได้ ตัวนี้หน่อยแห้งเนาะ
แม่ครับผม
ที่ไปซะ แมงเจาะเนาะ
แม่ครับผม
ตอมหัวมึงมังมึงมังป
ขึ้นไปเห็นื
ด
โอ้ยขา
ขา สามดอกจ้าพี่ กำลังพอหมูสามบ่
นั่งขอมือสาม
สามดอก กี่ดอกนี่อีก เอาสี่ดอกอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดมันอยู่ใต้ตองฟาดพี่เด้ นั่น เพิ่นนอนเอ
โอ้ ขาเพิ่น
้ย งามแฮงเนาะ
แม่ครับผม
พอจัก หมูสิบหมูสาวเบิ่งเด้นี่ บนดินจ้ะเอ้ย
เหงาดิน เลยพักกินข้าวแล้วพี่น้อง
พี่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 แฮงงามพี่ โอ้ เฮ็ดหมองกินข้าว
หรือมีแถวนี้
พี่
ตะกอนซองแถวนี้นี่ดิ เหงาพี่ก็มีนะมาได้เอามีดมานำ
อืม จ้ะ
พากันกินข้าวแล้วครับผม
ว่าสิกินข้าวเนาะ
แม่ครับผม
ปาดงามแฮงจ้ะได้อีก
นี่นี่นี่
อืม จ้ะ ชึบ
โอ้
ดอกน้อยๆก็ติดขึ้นมานำอุ้ยเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนี่เห็ดผึ้งแสบ ออกหน่อยแท้ สองดอก
ลองจองคือออกได้เถอะ
จ้ะ หนึ่งตูม ปึ๊บ กำลังเจอ ยางต่างไกล สองดอก บุ้ยโอ้
อืมออกรถ
หมวกรูดสามดึงแห้งโผด โอ้โห อ่ะ เกือบโดนบ่ล่ะดอกนี่ สีส้ม ชึบพี่ดอกหนึ่งแต่ก็ นี่ อย่างอุ้ยอุ้ยเพิ่นมีดอกหน่อยอยู่เนาะ
แม่ครับผม
หมวกรู้สึก โอ้ยยางจนว่า
สองดอก
สองดอก รางวัล รางวัลคนยางดู เหลือเพิ่นเนาะ เห็ดละโงก
เฮดโงกปะ
ละโงกสีส้มโอ้
ออกหน่อย
หมู่เพิ่นนั่น อยู่ในตาเขาเจ้าเพิ่นแล้วเนาะ
พอแล้วครับพี่น้อง
ดอก
ย่างจนว่า
ยางจนว่า
พอดอกหนึ่ง
หนึ่งดอกที่จริงใจ <laughs> งามอยู่เนาะ
ไม่ครับผม
นี่อู้
ขออีกครับดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่เนาะ
ไม่ครับผม
เฮ็ดผึ่งแดงนี่เพิ่นก็งามผึ่งแดง แดงขาลายแดงใหญ่แดงงามจ้ะ ปื้ยขาเจ้า เป็นตะหวานเนาะ
ไม่ครับผม
นี่ โอ้โอ้ สอง
สามดอก
สามดอกแต่ว่าเพิ่นน้อย
สี่ดอก นี่นะเห็ดลมแล้วเพิ่นเลย
เอา หล่มบ่ อู้สะบอดอกเพิ่นเคลียร์เนาะ
แม่ครับผม
ได้ละ นิดหน่อยก็เอา
ตัวนั้นฟอบ่
เพิ่นหล่มนะ
ดอกเดียวที่จริงใจ
อ้าว จ้า เห็นจังสีกับไข่ก็บ่หันเฮ้บ่เห็นเลยเนาะ
แม่ครับผม
หนึ่งดอกจ้า อุ้ยลมแรง เฮ็ดทางเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ฮอดแต่กล่องก็มีหน่อยแต่ว่ามันสูง
จ้ะ บดดิน เป็นตะหนากะบ่หนา หมองละดอกสองดอกคือเก่าเนาะแต่ว่าผึ่งแดงนี่หมองละดอกสองดอกแต่ว่าดอกใหญ่เด้อ
แม่ ดอกงามเนาะ
บดดิน เด้อ บดดินนะหาดอกน้อยจ้ะ สองบ่
สองดอกครับผม
พี่ อันนี้ก่อน มันจังสีถือตามสเต็ป นี่ บดดินจ้ะโอ้บ่ได้ดอกดอกนี่
อันนี้บนดินที่จริงใจ
บดดินที่จริงใจ
ว่าไปเก็บใช้
เจอกันบ่อยอยู่
พอเสมอ
พี่ จ้ะ
เขามาได้ ก็ได้เนาะ เป็นนั่งจองก็พอเป็นเกิดผู้จองก็พอ เอาหกเลย
เห็นอยู่บ่ เก็บเลยได้มือเก็บนี่เร็วเลยเด้ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
นี่ครับผม จะได้ดอกนึงไหมนะ
อยู่ บดดินเนาะ
ดินที่จริงใจ
บดดินที่จริงใจ เห็นไหม
แรงเหงาหกหก
จ้ะ โอ้ยเถาเลย แต่ว่ากระดาษอยู่ อันนี้ไม่ได้ สุดเอาเลยค่ะ กำลังบ่กำลังเกิด นานๆเจอกันบุ้
โอ้ย
ย งามนะคะ นี่เออมันงาม งามมันงามมันงาม เฮ้ย เอาตัวเนาะ
นะครับผมนี่
เอาแม่นเอาจ้ะไป จะ
ได้ให้ตะกองไข่ ตะกองไข่มันดียังไงลังใช่
หน่อยเกิน
หมดกัด
โอ้ โอ้ยเพิ่นอยู่ในไต่ตองป๊าด เพิ่นจะบ่แม่น
มีเด็กไม่อีก
มีอยู่บ่
เธอเพิ่นนอนอีก
ป๊าด
เอ้า เฮ็ดบดดิน
อีหยังบ่แม่น
บ่แม่นบ่
เสี่ยวเพิ่น
คือกันเนาะ
จ้ะ ป๊าด ขาเหลืองโอ้ยแกงแซ่บ
พี่น้อง ตอนนี้ก็ ย่างมา ไกลสิหอทางลงแล้วเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ย่างมาเบิ่งไม้เก่าเสาตอนขึ้นมาครับผมเพราะว่าเขาขึ้นมาเพิ่นอยากมืดแน่เนาะ เดี๋ยวเขาแนมบ่เห็นครับผม
ใส่แบต แบบลายตา
แต่ว่าก็ เห็ดกระมองละดอกสองดอกครับผม
มันเป็นยังไงเนาะแม่นจ้ะ
ห่างนะมันน่ะเนาะ ต้องหาเบิ่งฝนบ่ตกมื้อนี้บรรยากาศเอาเอานี่
นี่ก็ได้เจอกันอีก
แม่นครับผมอุณหภูมิเพิ่นได้ก็สิ ออกอยู่แล้วครับพี่น้อง ว่าพี่น้องผู้เพิ่นได้ก็มีเนาะ
ได้หลายผู้ได้หลายก็ได้หลาย
เห็ดแรกๆก็จะเป็นเห็ดผึ้งแดงเห็ดระโงกครับพี่น้อง
ถ้ามาเทื่อแรกนี่บ่ค่อยรู้หมายบ่รู้ห่มเนาะ
ไม้เนี่ยนะ แม่ครับผม
ย่าง อาศัยย่างซะ
<laughs> ย่างเราไปเรื่อยๆครับผม เครื่องเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ อัน บ่ได้อันนี้ปานใดนะแม่นแต่ว่าเพิ่นหักกว้างเนาะ ไม้เห็ดเพิ่น
อืม บ่หลายแต่ว่าเฮ็ด
บ่หลายแต่ว่ากว้างครับผม
พอได้เก็บได้เลือก ป่าก็กว้างเนาะ
แม่นครับผม จะถามว่าไกลบ่ก็บ่ไกลนะครับผมแต่ว่าหักกว้างเนาะ นะครับพี่น้องทาลุงกันต่อครับผม ทางลงมานี่สิพอบ่ ลงกันต่อครับผม
อืมมาแล้ว
ดอกบานหน่อย
จ้ะบานเนาะ อ๋ออันนี้ที่เจาะเนาะ
แม่นครับผม
บ่มีดอกใดสิบ่เจาะเฮ็ดแสบ อุ้ยดอกดำปึดเลยเนาะ
แม่ครับผม
ดอกงามแฮะ สองดอก นี่เดี๋ยวอันนี้ก่อน
อืมดอกงาม
จ้ะ
ดอกงาม
ดอกดำปึ๊ดเลย
ดอกจูมเนาะ
จ้ะ โอ้ผลทางหน้าอีก
ยังไง
แม่นทางหน้า
อ๋อ
นี่ก็เอาเอาตัวนี้ก็เป็นยังไง
แม่นหรือเปล่านะ
แม่น มองละดอกสองดอกเฮ็ด คือว่าแล้วเนาะมันออกห่างแล้วเนาะ
แม่ครับผม
ช่วงออกหลายๆเขาก็บ่ได้มาเพราะว่าเขาหาอยู่แถวหนองจอง
เห็ด
ผึ้ง
ช็อกโกแลต
อู้งามแฮะนี่นะ
ว่าเห็ดผึ้งเขากำนะไม่แน่เนาะ
แม่น ปาดขา อีดอกหนึ่ง
แต่เพื่อกันด้วยครับพี่น้องเห็ดเลย
สี่ดอก
สวยๆเลยเนาะ
จ้ะงามแฮะ นี่ใกล้ๆกันเนาะ
แม่ครับผม
โอ้ยตึงบก
บางคนบ่
จ้ะ โอ้ย
อ๋อคือพวกนั้นกันนะครับอยู่คนละฝั่งเนาะ
งามแฮะ อุ้ย นางสาวไทย
หอม
ผึ้งหอมกำลังเห็น ดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงครับผม ดอกหนึ่งครับผม
ส่งเขาประกวดได้ดอกเนี่ยงามแฮะ
ก็เห็นเห็ดละโงก
ใส่
สองดอก
ละโงก
อืม
โอ้ย ละโงก มา นี่นี่กับละโงกคือกันล่ะเนาะ
แม่ครับผมสองดอก
จ้ะ
อุ้ยสาม
อุ้ยสาม
งามไปก็จะเข้ากล้อง
เอาออกดีๆนะจะเจอผึ้งแดงเฮา เบิดแล้วบ่ สองดอก สวยๆจ้า ละโงกสมได้นี่ว่าแม่นละโงกเหลือง
ดังงกครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับผม
สวยงามมากอุ้ยหมดแดงก็มาอยู่ ดอกหนึ่ง เฮ
โอ้ยจ้อขา
ยขาบอยคุณอ่ะ
มันบ่ ขาคือเป็นแนวนั้น
เป็นยังสิล่ะ นี่จังเหลืองแถะเอา
อืม
นั่น ขาดเลย
อันนี้กำลังโผล่
จ้านี่กำลังโผล่ เหลืองแท้ เก็บหมองละดอกสองดอกกระไดเหลืออยู่เนาะ
แม่ครับผม พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม นะครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเราครับผม
ผลงานมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าหมานเลยจ้ะ
เต็มตาคือเก่านะพี่น้องเนาะ
เต็มตาจ้าเฮ็ดผึ่งแดงขาลายเนาะหลักๆนี่แดงขาลายจ้ะทั้งใต้ก็มีบดดินแล้วก็ละโงกแล้วก็
แม่นครับผม ละโงกครับผม
เฮ็ดผึ่งช็อกโกแลตเนาะ
แม่นครับผม
เฮามาแบบมาเทื่อแรกเนาะของปีผู้สองตาจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมาในช่วงที่เฮ็ดเพิ่นก็อยากห่างเนาะ
แม่นครับผม
อย่างกงไม้ยาเด้อ
พวกใหม่ปัญหากันครับพี่น้อง
สิพากลับบ้านแล้วจ้ะผลงานของเฮาก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้า จ้าผลงานแม่น้อยพาเขาป่าหาเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ
แม่นครับผม
เดินทางขึ้นป่าเดินทางขึ้นป่ากับพอบอมเตกับบาวคอนแล้วก็กับอ้ายอีกเนาะ
แม่นครับผม
พาเพิ่นมาเลาะจ้ะก็ถือว่าหมานจ้ะ มื้อนี้ พานำทางกะบ่าวคอนกับพอบอมเตเนาะเพราะว่าแม่น้อยขึ้นมาหลายเทื่อก็บ่จำเนาะแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
จ้าก็ถือว่าหมานจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ กะถ้าติดตามกันไปเบิ่งว่าสิมีเฮ็ดหยังออกแหน่เนาะแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าห่างเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดหยังเฮ็ดออกห่างแล้วจ้ะ
ก็
กลับบ้าน หมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะว่าหมิวน้อยสิพาไปไม้ใดสิโศกสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม
กลับบ้านกันจ้า
กลับบ้านกันครับผม